สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือกองทัพของทางยูเครนนั้นสามารถรุกฝ่าแนวตั้งรับของทางรัสเซียในด่านแรกไปได้แล้วในบริเวณพื้นที่ของเมืองอลิคริฟแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมการรุกในครั้งนี้ก็ทำให้ทางการของยูเครนนั้นต้องประสบกับความสูญเสียเป็นจำนวนมากเช่นกันส่วนรายละเอียดการรบในพื้นที่ต่างๆของยูเครนจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการโจมตีแนวตั้งรับของรัสเซียในพื้นที่โอริคริฟของฐานยูเครนในครั้งนี้พวกเขาก็ได้เริ่มปฏิบัติการรุกโต้ตอบกลับกองทัพของทางรัสเซียในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก โดยการส่งรถถังยานเกราะเป็นจำนวนมากเข้ารุกไปยังแนวตั้งรับชั้นที่หนึ่งของทางรัสเซียซึ่งมีการป้องกันอย่างหนาแน่นโดยแนวสนามเพาะอย่างไรก็ตามการรบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ของทางยูเครนนั้นพวกเขาก็สามารถรุกคืบยึดพื้นที่ของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมากแต่ทางการของยูเครนเองก็ได้สูญเสียรถถังยานเกราะไปเป็นจำนวนมากเช่นกันเพราะว่าในบริเวณนี้ทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้กำหนดพิกัดปืนใหญ่เอาไว้แล้วนั่นเองหลังจากที่กองทัพยูเครนนั้นฝ่าด่านเข้ามาได้พวกเขาก็จำเป็นต้องนำรถไปตามเส้นทางที่กองทัพรัสเซียนั้นได้วางกับดักเอาไว้นะครับซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้ทางกองทัพยูเครนเองได้สูญเสียยานเกราะรถถังเป็นจำนวนมากแต่ทางการของยูเครนก็ยังคงทำการรุกต่อไปโดยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญก็คือต้องยึดเมืองทุกมักกลับคืนมาให้ได้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในบริเวณพื้นที่ของโนโวซินกากันต่อเลยนะครับซึ่งบริเวณนี้ถือว่าทางกองทัพยูเครนนั้นมีผลงานการรุกคืบหน้าได้เร็วมากโดยเฉพาะการรบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ทางการของยูเครนสามารถยึดเมืองใหญ่กลับคืนมาได้นั่นก็คือเมืองสตาโรเมโอสกี้ซึ่งเมืองแห่งนี้นะครับมันเป็นเมืองใหญ่มีตึกมีอาคารสำหรับตั้งรับอย่างดีนอกจากนี้มันยังมีแม่น้ำกระดาบข้างและก็ไม่น่าเชื่อว่าทางการของยูเครนจะสามารถรุกได้เร็วขนาดนี้นะครับ และในด้านนี้ก็ถือได้ว่าทางการของยูเครนสามารถฝ่าแนวตั้งรับชั้นที่หนึ่งของทางรัสเซียเข้ามาได้แล้วเช่นกันในครั้งต่อไปนั้นพวกเขาก็จะต้องเจอกับแนวตั้งรับชั้นที่สองของทางรัสเซียและเจอกับอุปสรรคตามธรรมชาตินั่นก็คือแนวแม่น้ำซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าทางการของยูเครนจะมีกลยุทธ์การรบอย่างไร ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็ได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่ายูเครนน่าจะกลับมาใช้ปืนใหญ่สนามในการรบเป็นส่วนใหญ่โดยการพักกองกำลังหลักนั่นก็คือยานเกราะรถถังและทหารราบจะไม่ส่งเข้าโจมตีโดยตรงมากนักโดยทางการของยูเครนน่าจะรอความพร้อมทางด้านอาวุธให้มีความพร้อมมากกว่านี้จึงจะทำการรุกใหญ่อีกครั้งครับซึ่งนี่ก็เป็นแต่เพียงการคาดเดาเท่านั้นและเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าทางการของยูเครนพวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปในสนามรบครับส่วนการรบกันในพื้นที่ของรูฮันทางการของยูเครนสามารถยับยั้งการรุกกลับของทางรัสเซียได้และการรบกันในเมืองบักมุตกองทัพของทางยูเครนก็มีความคืบหน้าในสนามรบบริเวณรอบๆเมืองบักมุตต่อไปครับ โดยภาพรวมการรุกกลับของทางยูเครนนั้นไม่ถือว่าล้มเหลวนะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าบางช่วงบางเวลายูเครนจะสามารถทำการโต้ตอบกลับได้แบบช้าๆแต่ทว่าก็เป็นไปด้วยความรอบคอบความสุขุมและถึงแม้ว่าบางส่วนนั้นจะต้องประสบกับความสูญเสียบ้างและนี่ก็เป็นธรรมดาของสนามรบของผู้บุกนะครับที่ต้องมาเจอกับการตั้งรับที่เหนียวแน่นก็คงต้องเกิดความสูญเสียขึ้นบ้างเป็นธรรมดาครับแต่ในภาพรวมก็ถือว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถรุกคืบชิงดินแดนกลับมาได้เป็นจำนวนมากเช่นกันและถึงแม้ว่าทางการของรัสเซียจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะยับยั้งการรุกกลับของทางยูเครนไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้โดยตรงในสนามรบหรือว่าการโจมตีแนวหลังของทางยูเครนซึ่งเป็นเขตพื้นที่พลเรือนการโจมตีอพาร์ตเมนต์การโจมตีโบสถ์วิหารการโจมตีไซโลเก็บธัญพืชรวมไปถึงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของประเทศยูเครนสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำลายความตั้งใจของนักรบชาวยูเครนที่ต้องการที่จะทวงดินแดนกลับคืนมาได้แต่อย่างใดครับตรงกันข้ามมันกลับทำให้พวกเขานั้นมีความสามัคคีกันมากขึ้นและนี่เองก็จะเป็นพลังสำคัญที่จะทำให้กองทัพยูเครนนั้นสามารถขับไล่กองทัพของทางรัสเซียให้พ้นออกไปจากดินแดนของพวกเขาได้อย่างแน่นอนครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป ห้าร้อยหกสิบ นาย รถถัง สี่ คัน ยานเกราะ สิบสี่ คัน รถขนส่งทางการทหาร สิบเอ็ด คัน ปืนใหญ่สนาม สามสิบ กระบอก โดรน สิบเอ็ด ลำ และระบบป้องกันภัยทางอากาศ หนึ่ง ระบบครับ ถือว่าวันนี้กองทัพยูเครนนั้นสามารถเก็บปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียได้ดีเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยทางการของรัสเซียนั้นพวกเขาก็มีการใช้งานระบบจรวดหลายลำกล้องแบบทอส หนึ่ง เอ เข้ายิงโจมตีฐานที่ตั้งรับของทางยูเครนอยู่บ่อยครั้งแต่อย่างไรก็ตามยูเครนนั้นก็ได้แก้ลำรัสเซียโดยการใช้งานโดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าโจมตีระบบจรวดหลายลำกล้องของทางรัสเซียดังกล่าวจนเกิดความเสียหายหนักขึ้นและพวกมันนั้นก็ได้ระเบิดแบบคาตาเลยครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมทางการของรัสเซียนั้นก็ได้ใช้ขีปนาวุธยิงโจมตีอาคารสูงของทางยูเครนในบริเวณพื้นที่ของเมืองเดเนโปซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยห้าคนโดยเจ้าหน้าที่ของทางยูเครนนั้นก็ได้เข้าช่วยเหลือประชาชนของพวกเขาอยู่นะครับถือได้ว่าในช่วงนี้ทางการของรัสเซียได้ทำการโจมตีแนวหลังของทางยูเครนอย่างบ่อยครั้งเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานของโดรนยูเครนที่พวกเขาผลิตเองนั่นก็คือโดรนแบบ พี ดี สอง ครับโดรนชนิดนี้สามารถขึ้นบินแบบแนวดิ่งได้มีระยะการบินอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงและมีเพดานบินอยู่ที่ สามพัน เมตรครับซึ่งภารกิจหลักของพวกมันนั้นก็คือการบินลาดตระเวนชี้เป้านอกจากนี้ยังสามารถทำการติดตั้งขีปนาวุธขนาดเล็กเข้าสังหารเป้าหมายได้อีกด้วยครับจะเห็นได้ว่าทางการของยูเครนนั้นได้ใช้งานโดรนชนิดนี้อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวโดยสามารถตรวจพบยานเกราะของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนมากหลังจากนั้นจึงส่งพิกัดดังกล่าวให้ปืนใหญ่สนามหรือว่าระบบจรวดหลายลำกล้องของทางยูเครนเข้ายิงถล่มเป้าหมายดังกล่าวอย่างแม่นยำถือว่าเป็นโดรนที่ยูเครนผลิตเองและมีผลงานในสนามรบไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับคุณผู้ชมประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของทางยูเครนนั้นก็ได้เดินทางไปที่มหาวิหารโบสถ์นิกายออร์โธดอกซ์ที่ทางการของรัสเซียได้ใช้ขีปนาวุธยิงโจมตีโบสถ์ดังกล่าวในพื้นที่ของเมืองโอเดสซาครับซึ่งเซเลนสกี้นั้นก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำที่มีความกล้าหาญมากครับเขานั้นมักจะไปปรากฏตัวที่แนวหน้าเพื่อให้กำลังใจทหารของเขาอยู่เสมอนอกจากนี้นะครับเมื่อประชาชนชาวยูเครนต้องประสบภัยที่ใดเขาก็จะเดินทางไปให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือในทันทีครับซึ่งความสามัคคีของชาวยูเครนถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของพวกเขาที่จะสามารถเอาชนะรัสเซียในสงครามครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ทีมงานของเราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ